สวัสดีครับอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Lighzen ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับเวลาดูกันดั้มอะครับแล้วก็มักจะมีสไตล์ mobile suit ที่เราชอบอย่างเช่นขอตัวอะไรก็ได้ที่มันมีปีกตัวสีดำหรือตัวไหนก็ได้ที่มันโกงกว่าชาวบ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งของแต่ละคนนะครับมันจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมอะครับมันคือสีทองครับใช่ครับสีทองเพราะงั้นวันนี้นะครับเราจะมาดู mobile suit สีทองอร่ามในจักรวาลของกันดั้มกันบ้างครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างโดยเราเนี่ยจะเริ่มจาก mobile suit สีทองนิดๆไปจนถึงทองทั้งตัวเห็นแล้วคือต้องยิงไอ้นี่มันก่อนนะครับสีมันจะทองแบบจ้าไปทั้งสนามรบเลยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอันดับที่5 กันดั้ม Astray Gold Frame Amatsu Mina เปิดมาก็ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับกับคลิปสีทองที่สวยงามตอนแรกที่ผมได้ดูนะครับผมก็นึกว่ามันคือร่างพัฒนาของ Beast Gundam เพราะผมดันไปเห็นที่แขนของมันครับแล้วผมนะก็ไปเถียงกับเพื่อนต่อด้วยว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันคือ Beast Gundam เว้ยแต่เพื่อนผมนะครับมันก็สู้กลับครับมันก็บอกว่าเฮ้ยมึงไปลองดูใหม่ผมก็เลยลองกลับไปดูใหม่ตามที่มันว่านะครับสรุปจริงๆมันก็คือ Gold Frame ครับไม่ใช่ Beast Gundam โดยเราจะได้เห็นตัวนี้นะครับจากภาค Gundam Seed Astray ที่เป็น side story ของภาค Gundam Seed ด้วยลักษณะรูปร่างของ mobile suit ตัวนี้นะครับที่เป็นสีทองมันไม่ได้มีเอาไว้แค่เท่ๆเฉยครับแต่มันเอาไว้สำหรับให้พวกขุนนางพวกออฟอะครับเขาขึ้นขับโดยเฉพาะโดยซีรีส์ Astray เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่4เครื่องด้วยกันโดยใช้ข้อมูลที่แอบไปโดมาจากโครงการ G Project มาใช้โดยโครงการ G Project นะครับมันก็คือไอหุ่น5ตัวนี้ครับจากภาคหลักและถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงต้องไปโดมาเพราะประเทศออฟอะครับเขาก็ต้องการเพิ่มศักยภาพทางการทหารให้กับประเทศตัวเองและ mobile suit ที่เราว่ามานะครับมันจะถูกสร้างขึ้นที่โรงงานลับใต้ดินของบริษัทมอร์แกนเลสครับที่อยู่ที่เฮลิโอโปลิสคำว่า Astray นะครับตามชื่อมันจะมีความหมายว่าหลงผิดหรือออกนอกลู่นอกทางครับโดยคำที่เขาใช้เนี่ยเขาต้องการสื่อให้คนดูอย่างเรานะครับเข้าใจแบบนั้นตามเรื่องว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แอบไปลักลอบเอามาครับหลังจากนั้นนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์ที่พวกซาร์ฟเข้าจู่โจมในช่วงแรกของเนื้อเรื่องในภาคหลักทำให้ลอนโดกีน่าซาคุครับที่เป็นขุนนางของออฟมันเลยตัดสินใจทำลายห้องทดลองทิ้งเพราะเรื่องเนี่ยมันจะแดงขึ้นมาได้ถ้าเกิดมีใครไปผลิต mobile suit ในประเทศที่เป็นกลางทำให้มันเกิดปัญหาระหว่างประเทศได้ครับต่อมามันก็เลยจัดการชิ่งขับโกเฟมออกมาพร้อมกับจิกบาซูก้าของดูเอลกันดั้มติดมือมาด้วยแต่มันน่าเสียดายอย่างหนึ่งครับไอ้แขนขวาของโกเฟมเนี่ยมันดันไม่สามารถใช้งานได้ครับมันก็เลยต้องกลายเป็นไอ้ด้วนอยู่พักหนึ่งเลยหลังจากนั้นน่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับเลดเฟมของโลครับแล้วมันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักแล้วก็ได้ทำการยกเครื่องใหม่เป็นโกเฟมอมัสึพร้อมก็ได้มีการติดตั้งแขนขวาของบิสกันดั้มที่มันได้ขาดจากการต่อสู้กับสไตร์มาติดตั้งใหม่ทำให้โกเฟมเนี่ยมันได้รับระบบพรางตัวอย่างมิลาดคอนลอย แล้วก็เกาะ face shift มาครับ แต่ไอเกาะ face shift เนี่ยมันจะมีอยู่แค่บริเวณแขนขวาเท่านั้น ส่วนแพ็คด้านหลังมันได้มีการติดตั้งปีกที่คล้ายๆกรงเล็บนะครับที่เรียกว่ามากาโนะอิคุทาจิ ซึ่งมันเนี่ยจะเอาไว้ดูดกลืนพลังงานจาก mobile suit เครื่องอื่นมา และมันก็ยังมีอุปกรณ์อย่างมากาชิระโนะโฮโคที่เอาไว้จับศัตรูแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองได้ครับ หลังจากนั้นนะครับมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ คนขับอย่างกีน่าเนี่ยมันก็ได้ตุยลงไปครับ และน้องสาวฝาแฝดเนี่ยมันก็เลยได้มาขับต่อ แล้วก็อัปเกรดโกเฟมเนี่ยเป็นโกเฟมอามัสึมีนาซึ่งคำว่ามีนาเนี่ยมันจะต่อท้ายอีกทีหนึ่งครับ แล้วมันก็ได้มีการติดตั้งซึมุฮาโนะทาจิที่มีลักษณะเป็นกรงเล็บ และดาบเล็ก2เล่มนะครับ อย่างทสึกาโนะซึรุกิ แล้วก็อาวุธพิเศษอย่างหอกโอคิซึโนะคากามิ ซึ่งมันนะครับสามารถใช้เป็นโล่หรือ beam blade ก็ได้ หรือจะสามารถยิงออกไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยข้อมูลการพัฒนามันเยอะมาก จริงๆอ่ะมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ แต่ผมว่าเราเอาไว้แค่นี้กันก่อนละกันครับสำหรับตัวนี้ อันดับที่ 4 โกซูโมจากซีรีส์ Turn A Mobile Suit ตัวนี้นะครับ จะเป็น mobile suit ฝั่งเดียนาเคาน์เตอร์ที่เป็นกองกำลังบนดวงจันทร์ โดยพวกเขานะครับต้องการหวังจะลุกลานโลก แล้วก็ชอบส่ง mobile suit ลงมาเป็นประจำครับ แต่ซูโม่ที่เป็นรุ่น Mass Product เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเงิน แต่ที่เราเห็นเป็นสีทองนะครับ มันจะเป็นเครื่องของแฮร์ริโอตครับ ไอคนนี้นะครับ mobile suit ของมันเนี่ยจะเหมือนแบบราชองครักษ์ครับ หรือประมาณ Royal Guard ซึ่งจะมีลักษณะสีทองที่โดดเด่น แล้วก็ดูอลังการกว่าของชาวบ้านทั่วไปครับ โดยเราจะเห็นในเรื่องนะครับว่า mobile suit ตัวนี้มันมีความคล่องตัวสูงมาก แล้วก็มีน้ำหนักเบาเหมือนกับ Turn A เลยครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ cockpit หรือห้องคนขับเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับของ Turn A ด้วยเช่นกัน จริงๆแล้วซูโม่ครับมันถูกออกแบบมาให้ใช้ในอวกาศเป็นหลัก แต่ในเรื่องที่เราดูเนี่ยมันพิสูจน์ออกมาแล้วครับว่าในโลกเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเช่นกัน ต่อไปเลยนะครับ ผมจะขอมาพูดถึงอาวุธของโกซูโม่กันบ้าง ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เริ่มที่อย่างแรกเลยนะครับ Hand Beam Gun ไอ้ปืนนี้นะครับมันจะมีลักษณะเป็นปืนพก แต่บอกก่อนนะครับอย่าได้ไปดูถูกมันเชียว เพราะไอ้ปืนพกของมันเนี่ยมันแรงกว่า beam rifle ของ mobile suit บางตัวอีกครับ ต่อมาจะเป็นอาวุธระยะใกล้นะครับที่เรียกว่า Heat Fan โดยลักษณะของมันเนี่ยมันจะเหมือนใบพัดลมครับ มันจะสามารถนำมาใช้เป็นโล่ แล้วก็เป็นอาวุธในการโจมตีระยะประชิดได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับ มันยังมีอาวุธที่เรียกว่า I-Field Generator ด้วยครับ คือมันจะทำการสร้างสนามพลังออกมาครับ แล้วก็ทำการยึดติด mobile suit ตัวอื่นให้อยู่กับที่ แล้วก็ทำการโจมตีใส่ mobile suit ตัวนั้นครับ อาวุธหลักๆของโกซูโม่มันก็จะหมดแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 3 อย่าง คือจริงๆผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่มันมีอยู่แค่ 3 อย่าง แต่พอเรามานึกดูอีกทีนะครับ mobile suit ตัวนี้มันมีความคล่องตัวสูง มันก็คงไม่จำเป็นนะครับที่ต้องมีอาวุธเยอะแยะให้มันมากมาย อันดับที่ 3 อวารอน ถ้าใครจำได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมทำอวาโทเล่ไปแล้ว แต่รอบนี้นะครับเราจะมาทำอวารอนกันบ้าง โดยตัวของอวารอนนะครับ มันจะอยู่ข้างในตัวของอวาโทเล่ครับ แล้วก็มีเตาพลังงานแสงอาทิตย์เทียม ติดอยู่บริเวณด้านหลังของ mobile suit โดยตัวของมันจริงๆนะครับ มันจะเป็นร่างหลักครับ เป็นร่างที่แท้จริงของอวาโทเล่ แล้วก็ทำการประจำการครับ นั่งอยู่ด้านบนสุด ถือ GN Beam Rifle กระบอกคู่ โดยร่างกายส่วนล่างนะครับ มันจะถูกล้อมไปด้วยเกราะของอวาโทเล่ แต่สามารถถอดแยกออกมาเป็น mobile suit ในกรณีฉุกเฉินเองได้ครับ โดยลักษณะดีไซน์ของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆกันดั้มครับ แต่เหมือนมันจะไม่ใช่กันดั้มครับ แต่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกอะที่มันดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความคล่องตัวสูงเนี่ย มันสามารถทำให้ต่อสู้กับเอ็กเซียได้อย่างสูสีเลยครับ แต่เหมือนในซีรีส์นะครับ มันจะติดอยู่แค่อย่างเดียว มันติดที่ตัวนักบินครับ แม่งยังกากเลย คือจริงๆ มันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ครับ ตัวอวารอน แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เรามาดูเกราะของอวารอนกันบ้างดีกว่า ที่เราเห็นเป็นสีทองนะครับ มันไม่ได้มีดีแค่ความอลังการเพียงอย่างเดียว มันเนี่ยครับจะสามารถทำหน้าที่กระจายลำแสงอนุภาค เพื่อลดทอนความเสียหายได้ แถมนะครับมันยังสามารถกางเกราะ GN Field ได้อีกด้วย ส่วนอนุภาคที่มันเป็นสีทองนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันได้แค่ความเท่อย่างเดียว เรามาดูอาวุธหลักๆของอวารอนกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มที่อย่างแรกเลยนะครับ Beam Saber ครับ มันจะเป็นอาวุธดาบลำแสงปกติแบบทั่วไปนั่นแหละครับ ต่อมานะครับจะเป็น GN Beam Rifle ที่เอาไว้สำหรับโจมตีระยะไกล แล้วก็จะมี Beam Cannon นะครับเป็นของตัวเอง โดยมันนะครับจะทำการกางปีกเอาไว้ทั้งสองข้าง แล้วก็ทำการยิงออกไปแบบปืนใหญ่ คือตัวนี้นะครับผมแอบเสียดายจริงๆ ผมว่านะครับมันครบเครื่อง มันน่าจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้ครับตัวนี้ อันดับที่2เฮคุชิกิ เดิมมีสายการพัฒนามาจากเดลต้ากันดั้มซึ่งตัวเดลต้ากันดั้มนะครับถูกสร้างแล้วก็พัฒนามาจากบริษัทอนาไฮอิเล็กทรอนิกส์ต่อมาได้ทำการทดสอบนะครับ แล้วก็พบว่าไอ้เทคโนโลยีตัวเนี้ยครับมันมีปัญหาในด้านการผลิตกลไก ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น mobile armor ครับ มันมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ จึงได้พับเก็บโปรเจกต์นี้ไป ต่อมาทางเอลโก้นะครับเขาได้ทำการปล้น RX 178 กันดั้ม Mark II จากทางไททานไปครับ แล้วก็ได้ทำการศึกษาโครงสร้างแบบ movable frame ที่สมบูรณ์ แล้วก็นำมาติดตั้งให้กับ Delta Gundam เพื่อพัฒนามาเป็นเฮคุชิกิครับ โดยตัวของเฮคุชิกินะครับ จะไม่สามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor ได้ตามคอนเซปต์ดั้งเดิมของเดลต้าชื่อของเฮคุชิกินะครับ มันมาจากคำว่าเฮคุที่แปลว่า 100 ครับ พอมารวมกันนะครับ มันเลยกลายเป็นคำว่าแบบที่ 100 โดยศาสตราจารย์เอ็มนาคาโนะนะครับ เขาจะใช้คอนเซปต์ว่าเป็น mobile suit ที่มีความทนทานถึง 100 ปี แต่ตัวนี้นะครับแม่งไม่ถึงปี ก็พังยับยุยี่ไปแล้วครับ เรามาดูความสามารถของเฮคุชิกิกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่การป้องกันกันเลยครับ เกราะของเฮคุชิกินะครับ สีทองเนี่ยมันไม่ได้มีเอาไว้เท่ๆเหมือนกันครับ มันจะเป็นเกราะ Anti Beam Coat ซึ่งเกราะนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ทนการโจมตีจากอาวุธ beam ที่ไม่รุนแรงได้ครับ ส่วนโล่นะครับมันจะเอามาจากนีโม่กับไฮแซคที่เอามาใช้ในการป้องกัน ส่วนทางด้านการโจมตีนะครับจะมีการติดตั้งปืน 60 มิลลิเมตร Vulcan Gun ครับเป็นปืนกล แล้วก็ beam rifle เป็นอาวุธมาตรฐานโจมตีระยะไกลทั่วไปครับ แต่มันจะพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อย เพราะฮิคุชิกินะครับเขาได้ถูกพัฒนามาให้ปืนเนี่ยมันมีความรุนแรงมากกว่าหลายเท่า และในส่วนตรงปลายกระบอกปืนนะครับจะมีการติดตั้ง beam saber เอาไว้โจมตีในระยะใกล้ ต่อมาจะเป็นเครบาซูก้าครับ โดยมันจะสามารถบรรจุกระสุนได้ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งกระสุนกาว กระสุนลูกปราย แล้วก็กระสุนหัวระเบิดครับ ต่อมาเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายก็ได้ครับ โดยมันนะครับจะเอาไว้ล้างบางศัตรูโดยเฉพาะ อย่าง Mega Bazooka Launcher เวลายิงนะครับมันจะทำการปล่อยอนุภาคระดับสูงออกมา แล้วก็ทำลายล้างศัตรูครับจนหายไปในชั่วพริบตาได้เลย แต่ถึงมันจะแรงยังไงก็ตามอะครับ มันก็ยังมีข้อเสีย เพราะเวลายิงอะครับมันค่อนข้างช้า มันจะต้องทำการชาร์จก่อนครับ แต่ถ้าอยากให้มันไวอะครับ มันก็สามารถนำ mobile suit ตัวอื่นมาช่วยในการชาร์จได้ อ้ออีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก ตัวนี้นะครับมันยังมี beam saber ด้วย มันจะติดตั้งไว้ที่กระโปรงหลังครับ อันดับที่ 1 อากาซึกิกันดั้มมาถึง mobile suit ตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับที่เป็นสีทอง โดยตัวนี้นะครับเขาจะมีสายการพัฒนามาจากสไตล์กันดั้มแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นด่านป้องกันสุดท้ายของประเทศออฟ ตัวอากาซึกิเองนะครับจะมีปัญหาในด้านการพัฒนามาอย่างยาวนาน ซึ่งเราจะเห็นในภาคซีดนะครับที่กองทัพโลกเป็นฝ่ายโจมตีเข้ามา จึงไม่สามารถนำมาใช้ในการต่อสู้ได้ ต่อมาในภาค Destiny เขาจะได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคาดการณ์สำหรับอนาคตไว้ครับ ถ้าออฟเนี่ยมันถูกโจมตี จะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งเพื่อป้องกันประเทศ เรามาพูดถึงตัว mobile suit กันบ้างนะครับ เกราะสีทองจะมีชื่อเรียกว่ายาตาโนะคากามิ ที่มีลักษณะเป็นพื้นผิวกระจก เป็นเกราะป้องกันลำแสง และสะท้อนลำแสงกลับไปได้ครับ ส่วนแพ็คด้านหลังของอากาซึกินะครับ มันจะมี 2 แบบด้วยกัน แบบแรกมันจะเอาไว้ใช้สำหรับในชั้นบรรยากาศ ที่เรียกว่าโอวาชิ จะเป็นแพ็คประเภทความเร็ว สามารถบินใช้งานได้อิสระด้วยระบบ AI แบบ Fathom ของ Justice แล้วก็ยังมี beam cannon 2 กระบอก ที่เอาไว้โจมตีในระยะไกล ต่อมาจะเป็นแพ็คชิรานุยนะครับ มันจะเอาไว้ใช้สำหรับในอวกาศ อาวุธหลักๆในแพ็คนี้นะครับ มันจะคือ Dragoon System ที่มีทั้งหมด 7 อันด้วยกัน ซึ่งแต่ละอันนะครับ มันจะบรรจุ beam rifle ข้างใน นอกจากนี้นะครับ มันจะสามารถยิงเป็นปืนสนามพลังป้องกันลำแสง เอาไว้ป้องกันยานรบได้อีกด้วย และในช่วงท้ายๆเรื่องเนี่ย เราจะได้เห็นอากาซึกิมันได้โชว์ความสามารถค่อนข้างเยอะ แต่ถึงยังไงอ่ะมันก็ยังแพ้พวก mobile suit ตัวเด่นๆอยู่ดี แต่ก็ไม่ค่อยแปลกใจนะครับ เพราะไอหุ่นตัวหลักๆที่เราเห็นเนี่ยมันใช้พลังงานนิวเคลียร์กัน แต่อย่างน้อยผมว่าอากาซึกิมันก็เป็นรองแค่หุ่น4ตัวหลักในเรื่องแค่นั้นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ5 mobile suit สีทองอร่าม สว่างจ้าจนตาแทบบอดกันในวันนี้ ที่ผมทราบมานะครับ มันยังมีหุ่นของ G Gundam อีกด้วย ที่มันเป็นสีทอง แต่เหมือนมันจะเป็นแค่ตอนที่ใช้ท่าไม้ตายเฉยๆครับ ผมเลยไม่ได้หยิบเอามาเล่า สำหรับวันนี้ถ้าคลิปผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีตัวแนะนำตัวไหนอะครับ หรือผมพลาดไปอะลองเอามาคุยกันได้ครับใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชม ผมไปแล้ว สวัสดีครับ